สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าแปลงที่ดินที่เป็นทำเลเศรษฐกิจอีกแปลงหนึ่งนะคะ ตรงนี้มีพื้นที่ 2 ไร่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยกุณฑร27 นะคะ อยู่คลอง1คลองหลวง ปทุมธานีนะคะ นี่ก็คือเรายืนอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงที่ดินนะ ก็จะติดกับถนนคอนกรีตอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็เขาเรียกว่าซอยกุณฑร27 นะคะ ก็ที่ดินนะคะจะเข้ามาจาก ถนนฝั่งนู้นนะคะ เข้ามาในซอยตรงนี้นะคะ เพียงแค่ 500 เมตรนะคะ ขับเข้ามาที่ดินจะอยู่ฝั่งขวามือนะ ค่ะพื้นที่ 2 ไร่ตรงนี้นะคะก็จะเป็น พื้นที่สีส้มนะคะ ติดกับถนนคอนกรีตกว้างถึง 10 เมตรเลยนะคะ ก็หน้ากว้างนะคะจะอยู่ที่ 70 เมตร ลึกไป 50 เมตรนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับจุดขึ้นลงทางด่วนเชียงราก1นะคะ เป็นพื้นที่สีส้มนะ ตรงนี้นะคะจะห่างจากตลาดไทนะคะ เพียงแค่ 2 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ เพียงแค่ 8.1 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็นิคมนวนครนะคะ 2.6 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก็ตรงนี้เป็นพื้นที่สีส้มนะคะ ก็เหมาะกับการที่จะสร้างโกดังอพาร์ตเมนต์หรือโรงงานต่างๆนะคะ อย่างที่เราสังเกตเห็นนะคะนี่นะคะ ก็ฝั่งขวาของแปลงที่ดินนะคะ ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะนู่นนะคะก็จะเป็นหมู่บ้านนะ แล้วก็ฝั่งนี้ ที่อยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะเป็นบ่อตกปลานะคะ บ่อตกกุ้งนะคะ ตรงนี้ก็เป็น พื้นที่ทำเลที่ เหมาะกับการลงทุนอีกแปลงหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ในพื้นที่ 2 ไร่ตรงนี้ ซอยกุณฑร27 คลอง1คลองหลวงปทุมธานีนะคะ เจ้าของบอกขายนะคะ ในราคา 25,000 บาทต่อตารางวานะคะ ก็ราคานี้ยังสามารถต่อรองได้นะ แล้วก็ราคานี้รวมค่าโอนภาษีต่างๆ แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ที่ดินแปลงนี้ก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะคะ ที่เบอร์ 0806161806 นะคะ สวัสดีค่ะ